อดีตพระพุทธอิสระเผยเหตุผลที่จองล้างจองเวร สอง พส วันที่ สาม พฤศจิกายน ทางด้านเพจ เฟซบุ๊ก หลวงปู่พุทธอิสระของนายสุวิทย์ทองประเสริฐ อดีตพระพุทธอิสระได้โพสต์ถามตอบ ทำไมถึงตามขยี้ สอง พส โดยมีใจความว่า ถามนายสุวิทย์หน่อย มหาทั้งสององค์ท่านไปทำอะไรให้นาย เห็นนายจ้องจองล้างจองผลาญจองเวรท่านนัก ทำไมไม่นึกถึงความรู้สึกตอนที่ตัวเองถูกตำรวจบุกจับคากุฏิบ้าง ตอบ มหาทั้งสองไม่เคยมาทำอะไรให้ฉันดอกนะ ส่วนประเด็นที่พุทธอิสระเขียนวิจารณ์ถึงพฤติกรรมของมหาทั้งสองอยู่บ่อยๆนั้น ก็เป็นเพราะสิ่งที่มหาทั้งสองกระทำจนคุ้นชินเป็นอาจิน มันเป็นอันตรายต่อพระธรรมวินัย และความเชื่อความศรัทธาที่มีต่อสังฆมณฑลในพระพุทธศาสนาในฐานะที่พุทธอิสระยอมทุ่มยอมเสี่ยงออกไปสู้กับพวกอลัชชีที่โกงเงินวัดและสำนักลัทธิธรรมกายที่ขายบุญจนทำให้สถาบันครอบครัวล่มสลาย ทั้งยังบิดเบือนพระธรรมวินัยให้วิปริต จนมาถึงวันนี้เคยคิดว่าไม่น่าจะมีอลัชชีสงฆ์ใดกล้าแสดงพฤติกรรมจาบจ้วงย่ำยีพระธรรมวินัยอีกแล้วแต่กลับต้องมาเห็นคนที่บวชเรียนมาจนได้ปริญญาธรรมสูงสุด มีปริญญาหลายใบ และเป็นถึงนาคหลวง มาทำการย่ำยีพระธรรมวินัย ทำลายตระกูลสงฆ์ ละเมิดอาบัติชั่วหยามเป็นอาจิน อีกทั้งเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง แทนที่จะห้ามปรามให้มหาทั้งสองหยุดพฤติกรรม กลับปล่อยปละละเลยเพิกเฉย ทั้งที่วัดสร้อยทอง เป็นสำนักเรียนทั้งธรรมและเรียนทั้งบาลีแต่เจ้าอาวาสกลับปล่อยให้ศิษย์ของสำนักเรียนที่เป็นถึงมหาปริญญาเก้าละเมิดพระธรรมเป็นอาจินเช่นนี้ ก็เท่ากับว่าเจ้าอาวาสช่วยกันปกปิดอาบัติชั่วหยาบ และละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ละเมิดจรรยาพระสังฆาธิการ ผิดกฎหมายและละเมิดพระธรรมวินัย ด้วยพฤติกรรมเช่นนี้ จักทำให้พุทธอิสระอยู่นิ่งเฉยอยู่ได้กระนั้นหรือ ส่วนที่คุณถามฉันว่าทำไมไม่นึกถึงความรู้สึกตอนที่ตำรวจบุกจับคากุฏิบ้างตอบว่านึกสิก็เพราะว่านึกนี่แหละ จึงได้รู้ว่ามหาทั้งสองไม่ได้ซึมซับเอาพระธรรมที่ศึกษาเข้าไปในสมอง จิตวิญญาณแม้แต่น้อยนิดเลย ดูได้จากเวลาที่มหาทั้งสองประสบทุกข์ยากเดือดร้อน ก็โวยวายตีโพยตีพาย ฟูมฟายขี้มูกขี้ตา รอการระบายอย่างที่คนทั้งแผ่นดินเขาเห็นไงเล่า ไอ้พฤติกรรมของเด็กแบบนี้นี่แหละที่น่าเป็นห่วง บรรดาพวก เอฟ ซี ทั้งหลายว่าได้สัมผัสซึมซับเอาอารมณ์ทำเมาของมหาไปมากน้อยเพียงใด และถ้าหากพวก เอฟ ซี เหล่านั้นประสบทุกข์ยากเดือดร้อนขึ้นมาบ้าง พวกเขาจะหาทางออกแบบมหาไหม ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม